ยังอยู่กับเรานะคะข่าวอรุณสวัสดิ์นะคะช่วงนี้ไปดูความคิดเห็นนะคะของทั้งนักวิชาการ
อืม
หลายๆท่านนะคะที่มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมครั้งนี้ที่เกิดขึ้น
ครับ อืม
เมื่อวานนี้ในรายการพิเศษของทาง นิว สิบแปด นะคะเป็นการเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมเนี่ย ก็มีการพูดคุยกับท่านหนึ่งนะคะตัวของรองศาสตราจารย์ดรเจษฎ์ ธนวนิกนะคะซึ่งท่านก็เป็นนักวิชาการด้านกฎหมายโอ้โหชื่อดังถูกต้องไหมฮะทีนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของสถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมตัวของดรเจษฎ์นะคะบอกว่าเรื่องนี้มองว่าผู้ชุมนุมเนี่ยทำไม่เหมาะสมก็เลยมีผลตามมาอย่างที่เป็น
อ๋อ ใช่ครับ อืม
แล้วก็ จากนี้นะคะตัวของดรเจษฎ์เชื่อว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะใช้วิธีการที่ละมุนละม่อมแล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะอย่างเมื่อวานเนี่ยก็ก็เวลาเขาขอพื้นที่ตัวของผู้ชุมนุมใช่ไหม
มากขึ้น อืม ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ถอยร่นให้
ตำรวจก็ถอยอืม
แล้วก็เชื่อว่าเจ้าที่เนี่ยจะหาโอกาสล็อกตัวไม้และแกนนำส่งสารและค้านประกันเหมือนแกนนำอื่นๆนะคะนี่คือความคิดเห็นของดรเจษฎ์
อืม ครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าการชุมนุมครั้งนี้แตกต่างจากการชุมนุมปี ห้าสาม ความรุนแรงที่เกิดขึ้นน้อยกว่า
อืม
แต่ข้อเรียกร้องไปไกลเกินกว่าการเรียกร้องต่อรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือว่าการกระทำซึ่งจำเป็นต้องถอยมาหาจุดกลางเพื่อคุยกันให้ได้แล้วก็ใช้สิทธิเสรีภาพให้เหมาะสมอย่าเกินเลยนะคะเอ่อเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะของดรเจษฎ์กันค่ะ
อืม
เริ่มต้นก่อตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้พูดแต่แค่เฉพาะวันนี้ แต่เราพูดถึงหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ย ลักษณะของการก่อตัวของผู้ชุมนุม ก็ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่เหมาะสมจนกระทั่งท้ายที่สุดเนี่ยนำมาซึ่งการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง
ค่ะ อืม
ถ้าหากว่าได้ย้อนคิดดูว่าถ้าสิ่งเหล่านั้นไม่เกิดมีขึ้นเนี่ย การใช้สิทธิและเสรีภาพที่ผู้ชุมนุมได้กล่าวอ้างไว้เนี่ย ก็คงไม่มีอะไรไปสกัดตัดรอนท่าน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันมันก็มันต้องดูครับว่ามันมีเหตุเกิดขึ้นมันก็เลยมีผลตามมาเมื่อมีผลตามมาแล้วเนี่ย จะปฏิบัติให้สอดคล้องกับผลนั้นอย่างไรหรือว่าจะฝ่าฝืนจะต่อสู้กับผลนั้นมันก็ มันก็จะมีผลลัพธ์ตามมาอีกครับอย่างน้อยเนี่ยนะครับการเรียกร้องของประชาชนในวันนั้นที่ชุมนุมกันตอนปีห้าสามเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นการเรียกร้องต่อรัฐบาลโดยตรง
อืม
อืม ครับ
และไม่ได้มีการกระทบกระทั่งมากไปกว่านั้นสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะมีนะแต่ก็ไม่ได้มีถึงขนาดนี้ อาจจะพูดบ้างเช่นกระสุนพระราชทานเอ่ยอะไรเอ่ยซึ่งคนพูดก็รู้ตัวดีอยู่
ครับ
วันนี้เนี่ยคนพูดผมก็เข้าใจว่าก็สำนึกละก็พูดอะไรหลายๆอย่างที่พยายามที่จะแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองเคยทำไป
ค่ะ
ครับ
อืม
พยายามที่จะบอกเตือนกับผู้ชุมนุมที่ตามมา
อืม
เหตุการณ์รุนแรงถึงขนาดเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยอาจจะไม่เกิดวันนี้นะครับแต่ผมคิดว่าปล่อยต่อไปไม่แน่ใจ
อืม
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เรียกร้องเนี่ยมันไปไกลกว่าของคนที่เขาชุมนุมกันปีห้าสามเยอะมากๆเลย
ค่ะ
อืม
แล้วมันมันข้ามขั้นจากการเรียกร้องผ่านเลยรัฐบาลไปไกลละ เพราะผมคิดว่าในแง่ของข้อเรียกร้องเนี่ยมันหนักหนาสาหัสกว่าปีห้าสามเยอะเลย
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ผมว่าในแง่ของความรุนแรงวันนี้เนี่ยยังไม่แต่ถ้าปล่อยต่อไปไม่แน่ครับ
นี่นะคะก็เป็นมุมมองสะท้อนของดรเจษที่บอกว่าวันนี้ความรุนแรงยังไม่มีมากแต่ปล่อยต่อไปเนี่ยยังอาจจะไม่แน่เหมือนกันแล้วก็บอกถึงข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมว่ามันมันเกินไปมันมันเลยไปเยอะ
อืม เออ ครับ อืม
เออซึ่งจริงๆก็มีหลายคนนะคะที่ออกมาว่าจริงๆข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยรวมเป็นข้อเดียวได้ไหมแบบเรื่องของแบบไปพุ่งเป้าที่นายกไปเลย
อืม อ๋อใชๆเมื่อวานนี้แถลงการณ์ของพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของให้พุ่งไปที่เรื่องการเมืองว่าให้นายกประยุทธ์ลาออกทันที
ลักษณะนี้ก็มีเหมือน่กัน อืม ค่ะ
ให้เปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ